นี้เออแสงพระอาทิตย์กำลังขึ้นเจิดจ้าอยู่ตรงนี้
พี่เฟื่องคะ
มากินนมน้องลูก
แล้วมันจะตกมันจะจ้า
ขอบคุณค่ะ
อร่อยกินเลย
อย่าให้ได้วิ่งเลยเมื่อย
พากันนั่งพักกันแล้วนะคะ ตอนนี้ ได้กี่กระสอบกันคะ
เสือบอกว่า สิบสี่กระสอบ
สิบสี่กระสอบ
สิบสี่กระสอบแล้วค่ะ
สิบสี่กระสอบแล้วค่ะ ก่อนอื่นคือขออนุญาตเติมพลังนะคะ
ห้าหมื่นแล้วขึ้นหน่อยถึงบริษัทนอกของที่
ขนมก่อนค่ะ
ใส่ใส่หกหมื่นเลยสิห้าหมื่น
ชืบ มาดูเบื้องหลังนะคะ หลังจากที่
ยังหาหมื่น
พี่ๆนะคะร่วมด้วยช่วยกันในการ
ยอดครับ ขาไอ้ใส่ขึ้นเร็วประตูขาขา
กรอกข้าวนะคะ ใส่กระสอบนะคะเพราะว่า
สงสัยต้องปั่นกระแสแล้วบ่
ฟังจากข่าวกรมอุตุเนี่ยบอกว่าพายุเข้านะคะก็เลยกลัวฝนจะตก
สายวิเคราะห์จะเหมือนเลย
ดังนั้นวันนี้ต้องเสร็จนะคะ ทุกท่านทุกคน
เฮ้ยนี่ไงทางลงรถไถน่ะ เอามันเล่นดินี่ พี่เมฆ เดี๋ยวเลยป่ะ เนี่ย
อืม
เอารถไถเข้ามาเล่นเลย
เวลาให้กินไม่กินเนี่ยนิกกี้เนี่ย อ่ะนี่นิกกี้
โอ้สามสิบนาที เอาคือเก่า
หวงไม่กินนะ
โอ้โกยแล้ววะ โกยเลยบ่
กระสอบข้าวคือกระสอบใหญ่มากนะคะ
ว้าวโหลดคลิปอยู่ใจเย็น
แต่ว่ามันน้อยก็เอาออก
โหลดคลิปก่อน
เออยุบมาแน่
โหลดแป๊บนึง
โอ้ไปที่บ้านแค่สิบหก
อือหือ อื้อหือ
นี่สามสิบสาม
อื้อหือ นิกกี้
คลิปสามสิบสามนาที
นิกกี้ก็อยากมีส่วนร่วมนะคะ
ไม่ถึงเฮ็ดไม่มาแต่หน่อยบ่
นี่นิกกี้มาให้กำลังใจนะคะกระโดดขึ้นรถ
แต่ว่า นี่มันสบายแล้วเอารถเกี่ยวเขาเลย
นิกกี้ให้กำลังใจครับ
เกี่ยวเอา
บ่ลำบากมันแต่ก้อนนะเนาะ
แต่ก่อนมันบ่ได้เฮ็ดบุงปางปุงปางแบบนี้ต้องพัดต้องวีประจำอันนี้มันหลายคน มันก็บ่อึดแล้วเนาะ
เดี๋ยวให้ค่อยสร้างภาพแหน่เขาคลิปหมดเลย
บ่ได้เก็บบดละหมื่นหลายเถอะ
เปิดตั้งแต่เฮ็ดอยู่เด้อเขาฟาดก็บ่ได้มาฟาด
อ่ะสั่งภาพ
โอ้ย
ไปพี่เฟื่องจัดให้เลยพี่เฟื่อง
โหลดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับ เอฟ ซี ขอเวลาแปดนาทีในการสร้างภาพ
อ่ะ
เฮ็ดจังไหนนี่
ตักมาโลด
เอาบัดแม่ถึงคือเก็บอีหยังออกไปนี่
เก็บอยู่มันหลายโพด
ห่วยแม่นบ่
เขาก็สิให้
ถึงตัดสิเลยเนี่ย บ่
เพื่อน
ใส่เลยนะ
ปล่อยเธอคนเองเลยสั่ง
ฮะ
ปล่อยเธอคนเอง
โอ้ก็ มือเธอคุณเองก็จะเธอร้อยนี่
เอ๊ะหนูเฮยก็เอาเธอคนเองเนี่ยอี
เอาโกยเป็นไหมนี่
นี่เด้
เออเอากี่จับคนเองหนูเฮยกี่น้ำมันนี่
อืมจับเองเป็น
เออหนูเฮยเจ้าเฮยเออใจโม่
อ้าวทำเอง
ฮะ
ใจโม่เออ
เอ้า บ่ทีผมสิตั้งไหนบ่บ่กลางออก
โอ้สุดยอดมากเลย เอฟ ซี โอ้โหยังไม่เคยเห็นเอฟไทยเก็บข้าวเลย
มา
นาเหมือนกันนะคะ
ไม่เคยเนาะ
จ้า
เธอแต่เองบานไว้หนอ้
โอ ทำเองได้ด้วย
ใช่
ตอนนี้ก็
มันอยากสักที่ไหนนี่ตี
รอลุ้นแอดชัยเอฟซี
แอดใจที่ฟางที่มันเป็นก้อนๆตักทิ้งเลยนะ
เสร็จไปแล้วสิบสี่
แน่
สิบสี่กระสอบที่อยู่
นั่นแหละ
อย่าเอาใบไม้
นั่นน่ะนะ
ตรงนี้นะครับ
เข้าไปเด้อ
เดี๋ยวแล้วพี่เพิ่มว่าตาเขาโลดแม่
มาลุ้นกันต่อนะว่า
ตักได้แต่ว่าหมายถึงนั้นมันเป็นก้อนอยู่ตรงนั้นน่ะเอาทิ้งเน่
ที่กองอยู่ใน แง่นะฮะ
น้อยๆเนี่ยนะ
เหลืออีกกี่กระสอบ
โอ้ยมันเข้าไปในกระสอบมันเป็นปั้นพุ่นแล้ว
เออ นิกกี้
ให้มันไปโลด
เออเออ
มันก็บนหลายเด้เป็นเสียงสินะ
มาลุ้นกันต่อนะทุกคนเราได้อีกกี่กระสอบนะฮะ
โอ้กระสอบนี่จะเขียนซื้อผมลงไปเด้อซื้อผู้อื่นลงไปแทน
อืม
พูดถึงก็เอาไปสีนะเขาก่อน ไม่อยากเอามาเอาไปสีอีก
อ๋อ
เขาก็อายเลยเนาะเข้าเจ้ายังขึ้นคว้างหลายแท้
เอาเขาเกี้ยวเนาะมัน
ยันหูว่าเขาแท้ เอาฟางเติมไปแน่
น้องนุกต้องเอาอันนี้เอาจานน้องนุก น้องนุกเอาจาน
จ้า
อืมต้องเอาจาน
มีจานไหมคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะน้ำมันขอบได้
ตั้งแต่เรียนแล้วเนี่ย
ว่าไงฮะ หมาหนุ่มว่าไงครับ
นะคะก็
คุณชายนี้
มากันกับข้าวนะมาลุ้นกันนะคะ
มองอะไรอยู่ตลอดเวลา ฮะเป็นอะไร เป็นอะไร
โอ้ยตรงนี้มันเกิดก้อนหน่อยเด้อ
เออ
เต็มแล้ว
สาม
โอ้
เออ
นู่น
สิบ
สวยงามมาก
อึบ
สิบเจ็ด สิบเจ็ดกระสอบ
ยังมันไม่จบไม่เฝ้า
สิบเจ็ดกระสอบครึ่ง
อืม
เดี๋ยวข้าวเจ้าเด้
เป็น
ตอมตอมตอม
อาม่าสีแล้วมาม่ากินมาได้เด้
หืม
เจ้า
คุณชาย
มาอีกมาอีก
อีกสอบหนึ่งพอดีอีกครึ่งสอบ
อืม
บอกแล้วมันได้สิบแปด
อันนี้มันเล็กไปหรือเปล่าน้องนุกฮะกระสอบนี้เล็กหรือเปล่าเนี่ย
ที่เสือทายไว้สิบแปด น่าจะเป็นจริง
อันเดียวกันไหม
บเล็กเด้อบเล็กอยู่
เล็กแต่ยาวนะ
เออ
เลขสี่ยาว
นั่น
เล็กแต่ยาว
นั่น
มันจะกระเทินไหมใส่กระสอบเนี่ยแอปใส่
โอ้ยเมิดอยู่
หมดหมดหมด
ของน้องนุกกับเมิด
โอเค
ทำไมเนี่ยเขย่า
ถึงจะได้
พอแล้วพอแล้ว
ตัวน่ะ
สิบเจ็ดกระสอบ
อ้าวไม่ได้สิบแปดดิ
อืม
คอยทายไว้สิบแปดดิเอาให้ได้สิบแปด
บ่มีไผ่ถือได้
มีใครใกล้เคียงเปล่า
ก็ถือว่าใกล้เคียงที่สุดแล้วกัน
เอาเปงออกใส่คนละเครื่องมันเหมือนกันก่อน
เออ
เอา เอามาเทใส่นี่ก็ได้ครับ เทใส่อีกก็ได้ครับนี่ ยังสิพอซาว
การมัดนะคะ
เต็มอยุหนะเมดพอดี
พี่นิกทายไว้กี่กระสอบครับพี่นิก หืมทายถูกไหม
เบิดเป็นบ่
นี่แหละครับ
ทายถูกไหมกี่กระสอบเนี่ยฮะ
เอฟซี วิธีเก็บข้าวแบบเดิมๆนะครับก็ฟาด ฟาดเสร็จแล้วก็มาเก็บ เศษฟางออก
นี่นะฝีมือการมัดโดยแม่บุญถิน
เก็บเศษฟางออกให้เหลือน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ใส่กระสอบ
แม่
โอ้โห
มัดเก่งนะคะ แม่บุญถินนะคะ
expert และ professional อย่างมาก
โอ้โห
ไม่เคยขาดเด้
ยิ่งกว่าเชือกฟางอีกครับความแน่น
นั่น
แล้วจะพากันทำอันนั้นต่อเด้อแล้วก็เอา
ฮะ
นี่ไปคืนเขา
นั่นที่กองนั้นเรายังไม่ได้ทิ้ง
คืนของ
เดี๋ยวไปเอารถก่อน
แม่เพียรวานอน
เดี๋ยวขอตัวไปเอารถสัก
ไอ้นั่น เอา
เราต้องเอา
ชั่วโมง
ไว้รวมกับไอ้โน่นไหมทีเดียวเลย
ตรงนั้นอะ มา ร่อนหาเม็ดข้าวต่ออีกเด้
ที่โน่นที่ไหนนี่ข้าวเจ้า
รอดอีกเหรอ
เออ
เออ มันจะได้อีกประมาณกระสอบหนึ่งเด้ที่กองอยู่ตรงนั้นน่ะ
รอดยังไง
โอ้ย
ยังได้ข้าวอีกเหรอ
ค่อยนะไม่อยากทำแต่แอดชิดนะทำให้ดูอันนั้นอ่ะ
ก็เก็บเสร็จแล้วนะคะกองนี้นะคะ
เป็นจังไง
สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ
ทำแบบนี้
ที พี Coffee ที
คือ
พี
นะ
ทำให้ดู
ที พี โกโก้
เฉลยแล้วนะครับผมได้ทั้งหมดสิบแปดกระสอบนะฮะ
ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ทำแบบนี้แล้วก็จับแบบนี้
ตามที่เสือพาไป คาดการไว้และ
แล้ว
โอ
ทายไว้
ก็ล่วงออ้ก
นั่นเองนะ
โอ้โห
แต่มัน
เป๊ะ
แต่มันไม่ได้พอ ครึ่งกระสอบหรอกหมดนี้ก็ เพราะว่าข้าวนี่มันร่วงเร็ว
ไหนทำยังไง
อืม
แล้วก็เอาแบบนี้ไปทิ้ง
แม่ประทินทำให้ดูอีกรอบนึง
เอาออกไปทิ้งเอสไอเอสนี้บอก
อืม ต้องแกะออกจากมัดแล้วเขย่าให้เปลือกให้เม็ดข้าวหล่น
โอ้
แต่บ้านผมเขาไม่เอาเขาทิ้งเลย
โอ้ นี่ไงมันมีข้าวอยู่นี่ไง
บ้านเราน่ะไม่เอา มันมีแค่
นี่
น้อยเดียว
เออมันจะมีข้าวติดอยู่หน่อยนึง
สมัยตอนเป็นเด็กที่สุรินทร์เนี่ยเขาไม่ทำนะเขาเขาทิ้งไปอย่างนี้เลยครับ
ก็ได้ประมาณนี้นะคะ
เหรอ
เขาก็เก็บไว้ให้วัวให้
แต่เราทำแบบนี้แล้วก็ทิ้ง
ให้ควายกินเลย
เขาเขา
โอ
เก็บไว้เป็นฟ่อน
ทำแบบนี้แล้ว
พี่เสื
้
ก็ทิ้ง
อกี่สอบแล้วคะ
เขย่าเขย่าเอาเม็ดข้าวที่เหลือออก
ๆฮะอะไรนะฮะ
กี่กระสอบแล้วคะ
ข้าวที่เหลือน่ะ
อยากได้ทุกเม็ด
อันในเนี้ย
เขาไว้เขาเรียกว่าก้นนา
ในเนี้ยสิบเจ็ดอันนั้นคือกระสอบที่
สิบ
เขาไว้ให้พวกนกพวกอะไร
สิบแปด
สิบเจ็ดอันนั้นสิบแปดนะคะ
มันมากิน
อืม
ใช่
ประมาณสิบแปดกระสอบ
พี่เสือตอบ
เราจะทำแบบนี้แต่เอสพีบอกว่ามันยังมี
เออแต่มันก็เยอะจริงๆนะ
ก็
มันก็มีอยู่แต่ว่ามันก็
รอเก็บนะคะ
ไม่ค่อยเยอะ
เสือ
ด้านล่างเนี้ยค่ะ
เสือบ้านเราไม่เอาเนาะเสือเนาะ
รีบบ่ มัน
ไม่เอา
ข้าวข้าวเขาเรียกว่า
เป็นข้าวเม็ดลีบ
ทิ้งเลย
ข้าวก้นอย่างเงี้ยเขาไม่เอาเขาไว้ให้พวกนกพวกอะไรมากิน เหมือนแบ่งปันให้เขาได้กินน่ะ
แล้วเขาจะเก็บฟางไว้เป็นฟ่อนฟ่อนฟ่อน
แล้วทำไมนกเวลามันกินมันไม่แบ่งปันให้เรากินบ้างอ่ะ
โอ้เราอยากกินกับนกเหรออยากแย่งนกด้วยเหรอ
ยากที บางทีนกมันไปกินผลไม้ราคาแพงๆเรามันยังไม่แบ่งปันให้เรากินเลย
โอ้ ยแม่
มันก็จิกไปกินคำหนึ่งปุ๊บมันบินอีมันอิ่มมันก็บินไปเลย
อิจฉาไม่กระทันนก
พิจารณา
เรานี่แบบไปไม่เป็นเลยค่ะคำนี้ หนูไม่รู้จะพูดยังไง
เราทำนาเราจะแบ่งให้นกอ่ะบางทีนกกินมันไม่แบ่งให้เราอ่ะ
ทำแบบนี้แต่มันก็ เอาออกหมดนี่ก็มันก็ได้แค่น้อยเดียวแต่
พวกเราเถียงไม่ได้เลยค่ะคำนี้
ถ้าอยากได้ก็ทำ
แต่แต่มันข้าวมันเม็ดมันรีบๆเองนะมัน
อ่า
เม็ดมัน
มันไม่
มันจะเม็ด
รีบ
มันไม่เป็นเหมือนแต่มีข้าวเลยเนี่ยเอฟซี
เอาตรงๆมันก็มันมันไม่ใช่เม็ดที่สมบูรณ์เท่าไหร่
งั้นเราก็รื้อเอานี่ออกแอดชัยแล้วก็เอา
เออ
เก็บแยง
กระชายนี่ไปให้แม่เพียร
เนี่ยข้าวมันเม็ดบางรีบๆมันไม่มีข้าว
เนาะแม่ทินเนาะ
แต่มันมีก็ส่วนน้อย
อือฮึ
มีทางมีทางเดียวแหละเก็บอันนี้โยนออกไปนู่นเลยปะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ
โยนไปทางไหนเอาแน่ๆ
กด
นี่ไง
นะฮะ
ติดตามนะคะ ช่องอดิศรแฟมิลี่ช่องนุกกี้แฟ
นู่นเหรอกอไม้
เออเอาให้แน่เพราะว่า
มิลี่นะคะช่องบ่าวสอน
แต่จะโยนลงนานะ
จำปาดงเหนือนะคะ
ก่อนงานก็
นี่
ก็
เพราะว่าเราจะได้เอา เหล็กมากองไม่รู้ลุงจะให้กองไปไหนอยู่เหล็ก
แอดก็มาช่วยพี่ๆเขานะคะ ในการกรอกข้าวนะคะอาจจะ
เหล็กที่วางลงปูอะ
ไม่มากก็น้อยนะคะก็
กองไว้บ้านพี่เสือก่อนก็ได้
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะคะในคลิปนี้นะคะ
เพราะว่า ตะกี้พี่เสือกับพี่เสือจะทำก็ย้ายเอง
ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกท่านทุกคน กราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ อ้าวบ่าวนุมา ใช่ไหม
บ้านยังไม่เทปูนเลยแล้วจะมายังไง
บ่าวนุมาตอนที่จบแล้ว โอ้ my god เหมือนรู้เวลาเลย
แย่บ่มีแวง
ใช่
มาทางนี้คงไม่มีว่างหรอกเติมฉลองเสร็จนู่นน่ะ
จริงด้วยรถไม่มีป้าย
โอ้ย
บ่าวนุมา พี่ชายดูสิ มาตอนเนี้ย
เอ้ย
อ้าว
พี่ชายตอนแรกพี่มอบหมายให้บ่าวนุทำไม่ใช่หรอใช่ไหม
เดี๋ยว ใช่ เฮ้ยข้าวยังเหลืออยู่เลยเฮ้ย
เออ เออ
โอ้โห
แสงแดด ยามอาทิตย์อัสดง
แหมตึบตึบตึบมาเลยเนาะ
แสงสีทองส่องออกมาตอนไฟ
อาจจะแบบว่าบ่าวนุก็มาขนนะคะ เอาเอารถกระบะเตรียมมาขนหรือเปล่า
นี่ครับ
จะใช้รถบ่าวนุหรือเปล่าเนาะ ก็คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ทุกท่านทุกคน สวัสดีค่ะ
เรา แป๊บนึงนะครับเพราะว่า